ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอกุดรัง ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยดำเนินงานโครงการอำเภอมั่นคง สีขาว ปลอดยาเสพติด ตามแนวทางชีวิตวิถีใหม่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การไม่ได้รับความสะดวกในการทำงานร่วมกับภาคประชาสังคม และภาคประชาชน ได้เหมือนในช่วงเวลาปกติ นายอำเภอกุดรัง ในฐานะเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอกุดรัง ซึ่งในอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุน การจัดทำโมเดลการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน และชุมชน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือมหาสารคามโมเดล ได้มีการต่อยอดและพัฒนามหาสารคามโมเดล ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เพื่อให้หมู่บ้านที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด มีความมั่นคง ปลอดภัย ประชาชนสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข โครงการอำเภอมั่นคง สีขาว ปลอดยาเสพติด ตามแนวทางชีวิตวิถีใหม่ มีหลักสำคัญ สาม ประการประกอบด้วย หนึ่ง เน้นกระบวนการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน สอง ยึดมั่นแก้ไขปัญหาตามแนวทางสันติวิธี เพื่อให้ผู้เคยกระทำผิดพลาด ได้รับการแก้ไขอย่างกว้างขวาง และ สาม ยึดมั่นการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการให้อภัยทางสังคม เพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติในอนาคต จากการดำเนินงานมีขั้นตอนที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง การเตรียมชุมชน เพื่อรวบรวมสภาพปัญหา และข้อมูลบุคคลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ภายในหมู่บ้านเป้าหมาย สอง การพบปะผู้นำตามกฎหมาย ผู้นำตามธรรมชาติ การพบปะแหล่งข่าว โดยนายอำเภอหรือปลัดอำเภอ ลงพื้นที่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน รวมถึงบุคคลที่ประชาชนให้การเคารพนับถือ เพื่อสร้างความไว้วางใจ และความมั่นใจในการให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีการลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ก่อนจัดการประชาคมอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง สาม การประชาคมหมู่บ้านเพื่อคัดกรองและแยกสลายผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ที่นับเป็นหัวใจของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน โดยมีการให้ความรู้กับประชาชน การปฏิบัติการทางจิตวิทยา การเสนอทางเลือก ในเรื่องการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามแนวทางสันติวิธี และการให้อภัยทางสังคม เพื่อให้ประชาชนร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยสร้างจากจุดเล็กๆ เมื่อประชาชนเกิดความตระหนักถึงปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านแล้ว จึงเปิดโอกาสให้ผู้จำหน่ายยาเสพติด และผู้เสพยาเสพติด แสดงตนต่อหน้าประชาคมของหมู่บ้าน ควบคู่กับการเปิดโอกาสให้ประชาชน ได้ให้ข้อมูลผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยทางลับ การดำเนินการในลักษณะนี้ ส่งผลให้ผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในหมู่บ้านทุกคน มีโอกาสแสดงตน และทำพันธสัญญาต่อหน้าประชาคมของหมู่บ้าน และต่อหน้านายอำเภอ ว่าจะเข้ารับการแก้ไขหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยบุคคลที่เป็นผู้ค้ายาเสพติดที่ไม่มีหมายจับ ต้องเข้าพบนายอำเภอเพื่อปรับกรอบความคิดหรือ mindset โดยมีการสอดส่องติดตามพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด และส่งเสริมให้มีการประกอบอาชีพที่ถูกกฎหมาย สำหรับผู้เสพยาเสพติด มีการนำเข้าบำบัดรักษาในรูปแบบของชุมชนบำบัด หรือ ซี บี ที เอ็กซ์ โดยใช้สถานที่ภายในหมู่บ้าน มีผู้นำท้องที่ กรรมการหมู่บ้าน และผู้ปกครอง หรือญาติของผู้เสพยาเสพติด คอยให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด เป็นการร่วมรับผิดชอบ และร่วมแก้ไขปัญหา สี่ การรับรองครัวเรือนสีขาวปลอดภัยจากยาเสพติด เพื่อรับรองครัวเรือนที่ไม่มีผู้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรือครัวเรือนที่ผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแต่ได้รับการแก้ไขแล้ว ห้า การยุติปัญหายาเสพติดในชุมชน คือการสื่อสารให้ประชาชนได้รับรู้ว่า ปัญหายาเสพติดได้รับการแก้ไขในระดับที่สร้างความมั่นคงแก่ประชาชนโดยรวม แต่ยังคงสร้างความตระหนักถึงปัญหายาเสพติด ว่ายังต้องได้รับการเฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง หก การเฝ้าระวังยาเสพติดและสร้างความยั่งยืน เช่น สอดส่องดูแล และหาข้อมูลข่าวสารต่อเนื่อง การตั้งด่านชุมชน และจัดเวรยามเฝ้าระวัง การสืบสวนติดตามผู้มีพฤติกรรมไม่เลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพื่อดำเนินการตามกฎหมาย ผลสัมฤทธิ์จากการดำเนินงาน สามารถแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ที่มีปัญหายาเสพติดในระดับรุนแรง จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน มีผู้เสพยาเสพติดที่ได้รับการแก้ไขตามแนวทางสันติวิธี และการให้อภัยทางสังคม โดยเข้ารับการบำบัดรักษาโดยกระบวนการชุมชนบำบัด หรือ ซี บี ที เอ็กซ์ จำนวน สามสิบสอง คน ผู้เคยมีพฤติกรรมจำหน่ายยาเสพติด ได้รับการแก้ไขตามแนวทางสันติวิธี และการให้อภัยทางสังคม จำนวน ห้า คน ส่งผลให้หมู่บ้านเป้าหมายมีความปลอดภัยจากยาเสพติดและปัญหาเกี่ยวเนื่องอื่นๆในปัจจุบัน